ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สมาชิกประกอบด้วย 1. คุณครูวลัยลักษณ์แก้วต้วย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 2. คุณครูวันวิสาพรหมเมือง ตำแหน่งครู สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 3. มิสไมลากาลาโด คุณครูไมล่า ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 4. คุณครูนพรัตน์สมลือแสน นักศึกษาฝึกประสบการณ์สอน วิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เป้าหมายของวง PLC ทีม ETC คือ 1. การอ่านออกเขียนได้ และพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 2. การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ และทักษะทางภาษาของผู้เรียนทั้งสองภาษา 3. การพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการใช้เทคนิคในการสอนของครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การดำเนินงาน 1. คณะครูในทีมร่วมกันวางแผน วิเคราะห์เป้าหมาย ค้นหาความต้องการจากปัญหาในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา กำหนดบทบาท และกำหนดตารางเวลาในการเข้าสังเกตชั้นเรียน 2. ออกแบบกิจกรรมเพื่อการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาที่เข้าสอนตามความเหมาะสม ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยมีการแลกเปลี่ยนและให้ข้อเสนอแนะในทีม 3. นำแผนและกิจกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยสมาชิกที่เหลือร่วมสังเกตการสอน 4. ล้อมวงสะท้อนผลหลังการจัดการเรียนรู้ AAR และร่วมวางแผนออกแบบการจัดการเรียนรู้ในครั้งต่อไป ผลที่เกิดกับผู้เรียน 1. นักเรียนได้พัฒนาทักษะในการเรียนรู้ โดยเฉพาะทักษะด้านการสื่อสาร ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น
It looks amazing. Thanks for inviting me over.
I love the furniture.
The furniture was here when I moved in.
2. นักเรียนมีส่วนร่วมและมีการปรับตัวในการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 มากยิ่งขึ้น มีความกระตือรือร้น กล้าแสดงความคิดเห็น และมีปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียนมากขึ้น 3. นักเรียนได้พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ผลที่เกิดกับครู 1. ครูได้เห็นจุดเด่นและจุดที่ต้องพัฒนาตนเอง หรือปัญหาที่คนอื่นมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น 2. ครูได้สังเกตวิธีการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนเทคนิคการสอนของเพื่อนครูในวง PLC และนำเทคนิคที่น่าสนใจมาปรับใช้ในรายวิชาของตนเองได้ 3. ครูมีการปรับตัวในด้านการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งต้องพัฒนาทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีของตนเองเพิ่มมากขึ้น 4. เกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนในเรื่องการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคนิคการสอน และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่คณะ ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนเกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทำให้บรรยากาศของการเรียนรู้ เป็นไปแบบกัลยาณมิตร สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและปลอดภัย เกิดการพัฒนาบุคลากร ทั้งครูและนักเรียน ซึ่งส่งผลให้องค์กรมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป ปัญหาที่พบ 1. ปัญหาความพร้อมในด้านอุปกรณ์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตของครูและผู้เรียน ทำให้เกิดอุปสรรคการจัดการเรียนการสอน ไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ 2. ปัญหาด้านการขาดวินัยและความรับผิดชอบของผู้เรียน ทำให้เกิดปัญหาในการไม่เข้าเรียน การมอบหมายและส่งงานที่ล่าช้า ข้อเสนอแนะ ควรมีการพัฒนาความพร้อมด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตในโรงเรียนให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้น และมีการจัดกระบวนการ PLC เพื่อให้เกิดผลต่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ